และยังเชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็เหลือนะคนขับของเราคนเดียวแล้ว ทำงานครับ รุนมาได้ฝั่งนี้ได้แล้วนะคะ เหลือฝั่งนี้หน่อยนึง ปรับเดี๋ยวก็ต้องรุนฝั่งนี้ แล้วก็ข้างหลังนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ จัดการข้างหลัง แล้วก็จัดการเกลี่ยมันใหม่ให้เรียบร้อยเลย ถ้าเกิดว่า พรุ่งนี้มายังไม่เรียบร้อยก็มาให้อีกวันค่ะ ตากล้องก็หาที่ร่มเรื่อยแหละ แดดร้อน แดดดีจริงๆ หางตกเมื่อกี้ พอเริ่ม ไอ้นี่ปุ๊บตากล้องไม่มีอะไรจะพูดแล้วเมาแดดมึนไปหมดแล้ว ก็เลยแบบ <laughs> พูดไม่ถูกอะ โอ้ ไม่หิน หินก้อนเลย ฝุ่นตรงทางเข้าเลยนะคะ ละเอียดมาก เพราะว่ารถวิ่งบดไปบดมาแบบดู ละเอียดเหลือเกิน เนียนแผลกๆ เหมือนแป้งเลยค่ะ เหยียบไปนุ่มเลย แดดอย่างดี พอดีเลยนะคะ ดินจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้ มาลงตรงนี้ ถึงระดับ โอ๊ย จะพอไหมเนี่ย แต่ว่า ดูก่อน ถ้าไม่พอก็ จากฝั่งนู้นที่เราจะเอาไปข้างหลังอะ เรามาลงตรงนี้ได้ เอามาเพิ่มได้ เพราะตรงนี้ยังเหลืออีกเยอะ มัวแต่หวังเวิร์ดตอนแรกว่าดินจะไม่พอ ไอ้ไม่ใช่ ดินจะเกิน เลยเอาไปข้างหลังหลายรถเลย กลัวข้างหน้ามันจะเต็ม แต่ไม่เป็นไรค่ะตรงนี้ยัง เนี่ยเดี๋ยวเอาลงมาได้นะ เดี๋ยวลงมาถมนี้ได้ ความฝุ่นนะคะ ไกลเหลือเกิน หน้าเรา จริงๆต้องไล่ระดับแบบนี้เทดินไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะ ต่อ เสร็จเร็ว ก็เท อะไรเงี้ย วัดระดับไปเลย พูดยาก อันนี้ชั้น3นะคะ อาจจะมีชั้น4ชั้น5พอเรามายืนตรงนี้นะแกก็กวาดไปตรงนั้นอ่ะตามสเต็ปของแกแล้วกัน ฝุ่นละเอียด โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ให้น้าแกไล่ไป ประมาณนี้แหละ ไล่ไปเดี๋ยวตากล้องกลับบ้านแล้ว